ตัวเนี้ยรู้จักแบรนด์ Perfect Translucent Powder เพราะว่าเอ่อเราเคยร่วมงานศรีจันทร์มาก่อน แล้วมันเป็นตัวที่ฮิตยอดฮอต
อะไรนะอะไรนะ
ตัวที่ฮอตฮิตมาก นึกคำ
มัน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 ดีจนแบบว่าเอามาเป็นคำพูดไม่ได้เลย
还想不出来。
อารมณ์มันมา
เออ
ก็ sunscreen ครับศรีจันทร์ Sunscreen Series ที่บอกว่าซีรีส์ทำไม
เหมือนกัน เอาพูดชื่อผลิตภัณฑ์ศรีจันทร์ทีไรเสียงมาทุกทีต้องขออีกทีแล้วล่ะฮะ
เอาแน่นอนรอบนี้ขอดังๆหน่อยนะ ศรีจันทร์ Sunscreen Series
啊，主持人问那个麦，主持人问麦，他如果说到泰国市场的产品，他要说到。
เหนียวใส่หน่อย นี่จะเป็นเหนียวใส่ในเวอร์ชั่นพรีเซนเตอร์ของศรีจันทร์ครั้งแรกเลยนะ เหนียวใส่หน่อย
เพื่อศรีจันทร์ทำทุกอย่างไป ได้ครับมา
อยากให้ทุกคนเหมียวพร้อมกันด้วย โอเคนะให้ลั่นพารากอนไปเลย โอเคนะสามสองหนึ่งเมียเลย
สุดยอดมาโต
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราลาเวทีกันไปด้วยกันเลย ระหว่างนี้โบกไม้โบกมือทักทายซ้ายขวาหน้าหลังด้านบนด้านล่างกันให้ครบกันเลยแต่ฝากไว้ในอ้อมกอดทุกคนด้วยนะครับกับแบรนด์ศรีจันทร์ทุกๆสิ่ง
เอาแค่นี้
ห้าสี่สามสองอ่ะพี่ไมค์พี่โปค่ะพูดถึงการร่วมงานศรีจันทร์ในวันนี้หน่อยค่ะ
ก็ผมมีความสุขมากที่ได้ร่วมงานกับศรีจันทร์อย่างที่บอกไปศรีจันทร์เป็นแบรนด์ที่ทุกคนคนไทยผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักศรีจันทร์คือตั้งแต่เด็กๆผมได้ยินคำว่าศรีจันทร์แล้วพอ
อืม อืม
คุณรวิทย์พี่แท็บเนี่ยมา develop เมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเออศรีจันทร์ยังมีพัฒนาการต่อเนื่องไม่หยุด
อืม
แล้วการที่เราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกภูมิใจ
อืม
แล้วก็ เราเนี่ยจะได้ใช้ product ที่ดีและมีการพัฒนาต่อต่อไปแล้วผมรู้สึกดีใจ
อืมพี่โปบ้างครับในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ชายแรกของศรีจันทร์ครับ
ก็อย่างที่พี่มายบอกว่าตอนนี้พวกเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ชายคู่แรกแล้ว มันเหมือนกับว่าเฮ้ย การดูแลตัวเองอ่ะมันไม่ได้อยู่แค่ผู้หญิงแล้ว ตอนนี้ผู้ชายหรือว่าไม่ว่าจะเพศอะไรก็สามารถดูแลตัวเองให้ ให้ดูดีได้ตลอดเวลาแล้วอีกอย่างคือถ้าพูดถึงแบรนด์เครื่องสำอางไทยอ่ะก็นึกถึงศรีจันทร์อย่างที่พี่มายบอกเชื่อว่าทุกคนรู้จัก
อืม
แล้วทีเนี้ยพวกเราได้ทำงานหลายที่มากบนโลก ซึ่งถ้าเกิดว่า เราในฐานะคนไทยอ่ะ ได้ไปทำให้แบรนด์ไทยเป็นที่รู้จักของทั้งโลกอ่ะมันก็เป็นอะไรที่ดีนะ
เห็นผู้บริหารบอกมาว่าจะมีโปรเจกต์พิเศษ
ครับ
ทราบหรือยังทราบแล้วถ่ายแล้วหรือยังไง
ก็ต้องรอพี่เขาบอก
แอบ spoil ได้ไหมฮะ
บางทีบางทีเรื่องพี่เขาผมอาจอาจจะรู้แต่ผมก็ไม่บอก
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าแฟนคลับน่าจะตื่นเต้นน่าจะอะไรตรงนี้อยู่
อ่ะ
ใช่ครับผมก็เริ่มตื่นเต้นตอนพี่จิ้มมาเลย
กลัวโป๊เหรอคะกลัว
เกือบ
กลัว
โป๊
เกือบเกือบไปแล้วครับ
โป๊เหรอ
เออ
ไอ้ฝากหนะครับแฟนๆติดตามเลยค่ะ
ฝากติดตามผลงานของเรา ตัวตัวสีจันทร์
ก็ ฝากติดตามผลงานที่ใกล้ที่สุดก็คือของผมก่อนนะมี ที เอส ซี และภาพยนตร์เรื่องแมนสวงครับก็สิงหาคมนี้เนี่ยได้ดูแน่นอนครับ
เออ เออ
ของผมก็ ที เอช ซี เหมือนกันครับ ของ Be On Cloud แล้วก็แมนสวงครับ เพิ่งถ่ายจบไป รู้สึกว่าเป็น production ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยเจอมา แล้วก็
อืม
เชื่อว่าไม่ได้เห็นหนังไทยแบบนี้มานานมากแล้วแหละ อยากให้ทุกคนติดตามกัน เพื่อเป็นเพราะเราจะไปขายในทุกที่ที่ไปได้บนโลก ก็อยากให้เป็นความภูมิใจของคนไทยด้วย
ในส่วนภาพยนตร์ของแมนสวงแอบ spoil ได้ไหมคะว่าจะเป็นแบบประมาณไหนอะไรยังไงไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
เออไม่ได้จริงเหรอ
มี teaser ออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหัวขาด
ล่าสุดปล่อย teaser ออกมาแล้ว
อืม
ใช่
เออเป็นไงบ้างคะพอ teaser ปล่อยออกมา
ก็เป็นหนังลุ้นระทึกที่คิดว่าถ้าถ้าทุกคนได้ดูต้องตื่นเต้นไปในทุกๆซีนแน่ ๆ เลย
อืม
ต้องใช้คำว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นดังนั้นเดี๋ยวรอดู
อืม
อืม
แล้วดู enjoy ไปพร้อมกันเพราะ
ใช่ อีกอีกไม่นานนี้ teaser จะออกแล้ว
ใช่จริงๆแล้วแผนก็คือนักแสดงทุกคนก็จะไม่ได้ดูก่อน
อืม
ไปดูพร้อมๆกันวันที่ on วันแรก
อืม อืมอย่างตอนท้ายทุกคนเซอร์ไพรส์มากที่เขียนว่า
ในใน
only for Cannes อะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยมันเกิดอ่ะมันนี้คืออะไรอธิบายนิดนึง
ก็คือจริงๆเราไปขายเราไป present ที่คานก็เป็น trailer เวอร์ชันสำหรับคาน
อืมอืมอืม อ่า
ซึ่งตัว Official Trailer อีก แบบนึงก็จะมาในประมาณเดือนหน้า
อืม
ก็เดี๋ยวรอติดตาม
อืมซึ่งซึ่งกับ
ในบท
Feedback ที่คานเป็นยังไงบ้างคะ
คานนี้
feedback เป็นยังไงบ้างเพราะว่า
ได้ได้ยินมาว่าดีมาก
อืม
แล้วแล้วทุกคนก็ให้การการสนใจที่ ที่ที่ดีกว่าที่คิดมากๆเลยครับ แล้วคิดว่าน่าน่าจะเป็นความเป็นไทยที่มันย่อยง่ายและเข้าใจง่าย เชื่อว่าทั้งโลกน่าจะเข้าใจได้
ก่อนหน้านี้ก็เหมือนไปจีนมาแล้วด้วยเหมือนแบบไปขายในจีนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ไป
ก็ feedback ก็ดีเหมือนกันไหม
ตอนนั้นไปจีนก็ feedback ก็ดีเหมือนกัน
อืม
แล้วก็คือคือเหมือนทางทีม Be On Cloud เขาเขาเขาจับเอ่อเรียกว่า ร่วมมือกับกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อที่จะพาพาภาพยนตร์ไทยพาความเป็นไทยเนี่ย ไปให้ ทั่วโลกได้เยอะที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ในบทบาทของแต่ละคนมันต่างจากที่ผ่านมายังไงบ้างครับพี่ใหม่
โอ้ต่างกันเยอะมาก
อืม
แต่ต่างยังไงเดี๋ยวรอติดตามดีกว่า เพราะว่าจริงคือจริงๆ character มีความคล้ายแค่บางอย่าง
อืม
เป็นเชื้อบางอย่างที่ทุกคนคุ้นเคย แต่สิ่งที่จะไป explore ไปเจอกันในเรื่องเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งโดยสิ้นเชิง
อืม
ก็เป็นอะไรที่ที่สนุกแน่นอน แล้วก็ได้เจอความสวยงามอย่างที่โปบอกไปทีมเรา อยากให้หนังเรื่องนี้มันเป็นแรงบันดาลใจสำหรับใครหลายๆคนสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ที่อยากจะทำอยากจะเล่นหนังอยากจะทำงาน
เออ ใช่
รวมไปถึงส่งความสวยงามที่เรามีไปให้เพื่อนๆพี่ๆทั่วโลกได้ดู
รู้สึกยังไงที่แฟนคลับเขาจะแบบว่ามีกระแสว่ามันเดาทางไม่ถูกเลยว่าหนังจะออกมาเป็นรูปแบบไหน
ก็แปลว่าแทนที่จะเดาตอนนี้ให้ตั้งตารอ
เออ
หนังที่กำลังจะออกดีกว่า
เออ
เพราะเมื่อวานไปถ่ายโปสเตอร์มาก็รู้สึกว่าแบบเราไม่ได้เห็นหนังไทยแบบนี้มานานมากแล้ว ก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันเพราะว่าจะน่าจะทำให้วงการหนังไทยคึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
คาดหวังว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับแบบไทยได้เป็นอย่างดีไหม
มั่นใจอย่างมากมากๆครับ
อีกนิดนึงค่ะบอกว่าได้ของขวัญจากแฟนๆในวันบอกรักเยอะมากเลย หลายคนสงสัยว่ามีที่เก็บกันเหรอคะ หรือว่าต้องไปจ้างแบบเช่าโกดังกันเลยไหมหรือยังไงเลย
ก็เอ่อก็ดูว่า ใครเหมาะสมกับอะไรเพราะว่าคือคือโปเคยบอกกับแฟนๆไปแล้วว่า ของที่ได้มาหรือสิ่งที่ได้มาเนี่ยบางทีมันเยอะเกินไปเราเลยคิดว่าเราอยากจะแบ่งให้กับคนอื่นๆที่เขาต้องการอะ ไปด้วยนะอะไรเงี้ยซึ่งพวกเขาก็ happy นะที่แบบว่าเรียกว่าแบบแชร์เพราะว่าแบบคนที่ได้ไปเขา happy อย่างคนที่เขาไม่เคยได้เขาก็แบบรู้รู้สึกดีอ่ะแล้วพอเราเห็นแววแววตานั้นอ่ะเราก็เก็บความทรงจำดีๆมาแล้วก็เอามาส่งให้กับแฟนๆทุกครั้งที่เจอแฟนๆเนี่ยหรือว่าแบบโพสต์ทางโซเชียลอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่โปจะเป็นสายบุญเนาะ
<laughs> ก็ ทำทำได้เท่าที่ทำครับพยายาม
พี่ แล้วพี่ไมค์ล่ะคะไปเก็บ
พี่ไม้บ้างนะครับ
อ๋ออันนี้อันนี้สายบุญอันนี้สายบาป
ยังไงเนี่ย
พี่ไม้เก็บเป็นไงบ้างครับของขวัญจากแฟนคลับ
จริงๆก็มี operate ตามเหมาะสม เพราะแต่ละครั้ง จำนวนตัวของขวัญเนี่ยอาจจะมาไม่เท่ากัน แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยเราจะได้รับถึงความรู้สึกดีๆการ์ดอะไรเงี้ยตลอดรอบนี้ก็มี
อืม
operate ด้วยเป็นที่เก็บเนี่ยโดยเฉพาะก่อนจะคัดแยกเพราะว่าช่วงที่ได้รับมาเนี่ยเป็นช่วงที่ถ่าย แมนสรวงอยู่พอดี ผมก็ยังไม่ได้แบบเห็นทุกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ต้องขอบคุณมากผ่านตรงนี้อีกทีหนึ่งสำหรับความรู้สึกดีๆ
ใช่
สิ่งของการ์ดแล้วก็กำลังใจครั้งทุกงานไม่ใช่แค่มายหรือโปแต่กับทาง Be On Cloud
ใช่ ใช่ น้องๆทุกคนใน Be On Cloud เพราะว่าคือพวกเราไม่ได้มีงานบ่อยช่วงหลังพวกเราก็มุ่งถ่ายหนัง
ใช่ครับ ใช่
แล้วพอเห็นเห็นของขวัญน่ะที่มันเป็นรูปธรรมอ่ะคือคือเราเห็นความรักที่เขาส่งมาให้ในโซเชียลแหละพอเห็นของขวัญก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขายังคอยให้กำลังใจเราในทุกๆทางอยู่อ่ะก็ขอบคุณมากๆทุกคนทั่วโลกเลย
Thank you 谢谢
เจ๊เฉีย thank you
ありがとう
我爱你
สุขค่ะมีความสุขมีความสุขอ่ะหน้าฉ่ำมากเธอ
ไมโป
ตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามเลิศค่ะ
อ่ะต้องนี้นะโลกหนึ่งสองอีกทีครับ
อ่ะเดี๋ยวหันฝั่งนี้นะครับพี่อ่ะ
ไปเรื่อง
อ่ะเดี๋ยว จากนั้นกลางก่อนกลางก่อนครับพี่ไม้พี่โปขา
อ่าไล่มาเลย ได้จ้า ได้จ้า ไม่เอาโป
มองกล้องไหนอยู่
เอากล้องเหลืองกล้องเหลืองก่อน
เราไม่ไม่ไม่ พยายามเบียดเบียด มาโปสายตาหน่อยนะโอเคขอบคุณครับ
อ่ะไมโปต่อกล้องนี้ลูกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามสองสามโอเคค่ะ
วันหลังมันคงปักเลยนะ
กล้องพี่ด้วยจ้า น้องไม้น้องอาโปครับกล้องพี่นะยิ้มขอบคุณครับขออีกนิดนึงขอบคุณครับ
อ่ะ อาโปโอเคครับเดี๋ยวน้องต้องไปขึ้นเวทีต่อ ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า
ก็เลย